หอยใหญ่ มื้อนี้มีอันนึงอะเนาะมาอ้าง เซอรี่ค่ะ เชอรี่ เชอรี่ลาวอะซานดูสิคะ ได้เยอะบักเยอะบักใหญ่บักหลาย มีเจียว มีเจียว มาจ้ะ เรามาซิมกันเลยนะคะ ไปใส่กันมิแต่บักม่วง เรากินมะม่วงเบื่อแล้ว เราลองกินเซอรี่ลาวดูนะ เจ๊อ๋อยจะซิม โอ้ เซอรี่ลาวก็จะมีกินเฉพาะตูนะคะ ดูพี่น้องสิวยังคงไม่หายไป แจ่วพริกเกลือ อืม บ่สมปานใด เราเลือกลูกสีแดงเนาะ บัดนี้เราเอาลูกสีส้มเนาะ เฮ้ย อันนี้เพิ่งสุก อันนี้สุกนานแล้ว เราต้องกินลูก ลูกหืม มันค่อยจะเปรี้ยว เปรี้ยวใส่ได้เลยพี่น้อง พอแก้ขัดอยู่ แต่น้ำเยอะเยอะ แล้วก็มีกินเฉพาะตัว แอะ ส้ม <laughs> เนื้อนี่เป็นแต่ส้มกับหมู เนี่ย เทส เทส นี่คือการเทส ส้ม เป็นอย่างมากก็ต้องสืบ กินอันนี้ดีกว่า โอ้ยเฮีย มันเหี่ย เหี่ยภาษาอีสาน ภาษาไทยแปลว่าหก ตก หล่น เหี่ย <laughs> มึงพี่น้อง เห็นบ่ เห็นสีสัตว์บ่ มื้อนี้ฝนตก ออกข้างนอกบ่ได้ อืม เปรี้ยว เปรี้ยวจริงๆนะ จะบอกให้ ใส่ได้เลยแหละ เห็นไหม เห็นไหม เอามาอ้างเลยนี่ คนขี้อ้าง คนมักอ้าง โอ้ย ใส่ได้ ใส่ได้ ใส่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวสิ เอา คนอะไรนั่น เมื่อกี้เคยเห็นไหม อืม เปรี้ยว ใครยังไม่ลองไปหามาลองนะจ๊ะ คือบักยมนี่แหละจ้ะ สมคือบักยมแหละ แต่ในหลาย อืม ในเยอะ อืม ไหนเอาให้เบิ่ง เดี๋ยวจะลองเอาไปปลูกเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่ ขึ้นอยู่แล้ว ผู้อื่นปลูก ผู้อื่นอืมอืมลืมโชว์พริกเกลือ แจ่ว แจ่วค่ะพี่น้องแจ่ว มากินอ่างนาซื่อดอก มะม่วงก็มี บ่แม่นบ่เชื่อเดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่งมีบักม่วง แต่มันเป็นหน้ามะม่วงไงเราเลยไม่งึดดูมะม่วง เพราะมันหน่อยๆนึงนี่พี่น้อง เรางึดอันนี้นะเราซิออนอันนี้นะ เชอรี่ลาว หน่วยใหญ่ พ่อแก้ขัด อร่อย อร่อยจ้าอร่อยมาก ไปหามากินเด้อ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ด้วยนะคะกดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะ ลาไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะจุ๊บ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it.